หัวเราะอะไรอ่ะ
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
นี่ยืนเต้นอยู่เนี่ย
ไหน
นี่ไงนี่ไงต้นไม้เนี่ย
ต้นไม้เหรอ มีตั้งสามต้นเดี๋ยว
ต้นนี้ไงต้นเนี่ยต้นที่วิ่งวิ่งอยู่เนี่ย
เอาเหรอ แล้วแล้วต้นนี้ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้ดิ ต้นนี้ใครอ่ะ
เตะสักป้าบนี้ใครเนี่ย
ไหนลองเปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงหน่อยปึ๊บอยากจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ใน Brookhaven นะในธีมวันฮาโลวีนซึ่งมันมีแบบ accessory เพิ่มเติมมาใหม่เยอะมากเลยทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้พี่ฝนขอเปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงแล้วก็สวยสดงดงามก่อนนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เอกถอดหน้ากากแป๊บหนึ่ง
นี่มาแล้ว
นี่เป็นไงพี่เอกถอดหน้ากากแล้วเห็นปะ
ถอดแล้วเหรอ
นี่ถอดหน้ากากแล้ว
ไหนอะไม่เห็นถอดเลย
ถอดแล้วไงอ๋อลืมถอดคอนแทคเลนส์นี่เรียบร้อย
โอ้
โอเคไหม
เออน่ารักอยู่เอ้าพี่เอกนี่เอมมี่นี่นะ
เออเอ็มมี่อ้าวพี่เอกต้องถอดออกหมดเลยเหรอ
โอ้ ถอดออกมาได้แล้วพี่เอก
อ่าถอดออกมาแล้วเอ้ยผมหายเดี๋ยวผมหายอ่ะ
ผมหายเหรอ
เออเดี๋ยวเอาผม
เอาใส่ใหม่เอาใส่ใหม่
เอาผมใส่ใหม่ก่อนโหไม่มีเลยอ่ะดูดิเอานี้ใส่ไปก่อนแล้วกันนะ
โอ้น่ารักจัดเลยอ่ะอยากจะบอกว่าสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กันใน Brookhaven ในธีมวันฮาโลวีนจ้าเย
เย้
วู้ฮู
้
้ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวฝนขอเปลี่ยนเปลี่ยนผมนิดนึงก็แล้วกันนะอุ้ยมีผมเยอะมาก
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาแต่งข้างๆกันดูเลย
อุ้ยน่ารัก
หน้า หน้าตาเป็นมิตรอย่างเงี้ยแบบไปขอ trick or treat เนี่ยได้แน่นอนเลย
เฮ้ยน่ารักอยู่เฮ้ยน่ารักอู้เอมมี่ก็น่ารักนะเนี่ยดูดิ
ไหนอะ
ใส่ชุดฟักทองมาเลยอะพี่ฝนไปใส่ชุดฟักทองมั่งดีกว่ามันอยู่ตรงไหนอะชุดฟักทองอะ
เออชุด ไม่รู้เดี๋ยวพี่เอกหาก่อนนี่เปล่า
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
อ๋อไม่ใช่ที่หัวฟักทอง
นี่ไงพี่ฝนใส่ชุดฟักทองแล้วนี่ไงทุกคนได้ชุดกันแล้วนะเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกเขามีแบบเขามีอะไรมาใหม่นะในแบบเนี้ยเขามีการตามหา candy ใช่เปล่า
ไม่รู้เหมือนกันดูบ้านพี่เอกดิ
มันน่าจะมีการตามหา candy นะที่พี่ฝนเข้ามาตอนแรกอะ
เออบ้านพี่เอกมีอ่ะอันนี้ใช่ candy ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ candy อันนี้เป็นหัวฟักทองโหยังเจ๋งเลยอะ
เดินดีๆระวังตกฝาส้วมนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนนี้เมื่อกี้พี่ฝนแอบเห็นฟักทองแบบลูกใหญ่มากเลยอะ
เอามีเหรอพ่อไปใส่ไว้ตอนไหนเนี่ยไปดูดิ
นี่ไงนี่ไงขึ้นมาดูเร็ว
เอ้ยหล่น <laughs> ทำไมเอมมี่กระโดดมาเกาะพี่เอกอะหล่นเลยอะ
ไปไหนแล้วอะหัวฟักทองอ๋อนั่นไงเจอแล้ว
นี่ไง
นี่ไงแบบลูกใหญ่มาก
อ้าวนี่ไงพ่อมาใส่ไว้นี่ไงพ่อพี่เอกเอามาใส่ไว้เนี่ย
นี่ แล้วอยากจะบอกว่าพี่เอกลองเงยหน้าแหงนดูข้างบนดิ
บนไหน
ท้องฟ้ามันเป็นสีม่วงอะ
อ๋อวันเนี้ยเหรอ
เออสีม่วงอะสวยเออสวยจัดๆเลยอะ
เอ้ยไม่ใช่แต่ท้องฟ้านะพี่ฝนดูต้นไม้ฝั่งนู้นดิ
ไหนเออต้นไม้ก็เป็นสีม่วง
เออต้นไม้ฝั่งนู้นก็เป็นสีม่วงเนี่ย
สีม่วงสีส้มโอ้อย่างสวยเลยอะเอางี้ดีกว่าพี่เอกเราไปตามหา
เฮ้ย
candy กันเถอะดูเหมือนว่าเขาจะมีแบบมีรถมาใหม่เหรอนี่ไงเดี๋ยวจะให้ดู นี่มีรถฟักทองมาใหม่ แต่แบบว่าเราจะต้องตามหา candy ให้ได้ก่อนนะ
จริงอ่ะ
เออจริงๆมา ตามพี่ฝนมาเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าอะไรอะ
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อเอฟ ซี พี่ฝนพี่เอกเหรอ อ๋อน่ารักจัง
อ๋อ
ขอบคุณมากๆนะคะ เนี่ยป้ายบอกตรงนี้เขาบอกว่า ถ้าเราตามหา candy ได้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดนะ เราจะสามารถเปิด accessory พวกนี้ได้
อ๋อ นี่เหรอ
ใช่
Easy ได้รถกระป๋องแป๋งหนึ่งอัน ใช่ไหม
ใช่แล้วก็แบบแบบ medium
Medium ได้สอง
แล้วก็แบบ hard แล้วก็แบบยากๆสุดเลยอ่ะ
Hard นี่อะไร
ก็จะได้รถตามแบบที่เขากำหนดไง
อ๋อ นี่เป็น Extreme แล้วก็มีถึงกับขนาด
ใช่
Insane เลยเหรอ
ใช่แล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่า เราเริ่มตามหากันแบบในโหมด easy ก็แล้วกันพี่เอก
แล้วมันไปยังไงอ่ะ
กดเลย
กดเลยเหรอ กด Easy เนี่ย
นี่ไง มาแล้ว มาแล้วลูกอมมาแล้ว
เฮ้ยเห็นแล้วนี่ไง แล้วให้เอาเท่าไหร่ สิบห้าอันเหรอ โอ้โห
ใช่สิบห้า อันตามหาเลยทุกคน
เราจะ เราจะนั่งทำไมเนี่ย
พี่ฝนได้แล้วอ่ะ
อุ้ย
ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย สอง
เบรกได้สามเองอ่ะ
เย่ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวฝนใช้สเก็ตบอร์ดดีกว่า เพราะว่า
ทำไมใช้สเก็ตบอร์ดอ่ะ
มันมันช้าเกินไปอ่ะ เดี๋ยวเปิดสเก็ตบอร์ดขึ้นมาดีกว่า
เจ็ดแล้วมีตรงไหนอีกอ่ะ
นี่ ได้แล้วสี่
เอาแถวนี้ไม่มีแล้วเหรอ
ห้าแล้วทุกคน
โอ้มันวางมั่วไปหมดเลยพี่ฝน
ก็ต้องตามหาไง
เราก็อยู่แค่แถวแถวนี้ไม่ใช่หรอ
ก็แบบ easy มันคงจะง่ายละมั้ง
หรอ พี่ฝนเปิด easy มาเหรอ
ใช่ พี่ฝนเปิด easy มาก่อน
เฮ้ยพี่เอกได้สิบสามแล้วว่ะ
แล้วพี่อยากเปิดอันไหนมา
ก็ easy อ่ะ
สิบเอ็ดแล้ว สิบสอง
เออมีตรงไหนกันไม่เห็นมีเลยตรงเนี้ย
สิบสาม นี่ไงเจอแล้ว
พี่เอกได้สิบสามอันแต่พี่เอกไม่เห็นอะไรแล้วว่า
สิบสี่ อีกอันนึงอยู่ไหนเนี่ย
มัน easy จริงเหรอ ไม่เห็นมีเลย
มี เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็เจอ นั่นไงพี่ฝนเจอแล้ว สิบห้า อันครบแล้ว
พี่เอกยังเจอไม่ครบเลย อ๋ออยู่ตรงนู้นอันนึง
นี่ ได้แล้ว เย้ unlock มาแล้วทุกคน เปิดรถนี่ที่เราได้รับมา เมื่อกี้นี้ นี่มาแล้ว
พี่เอกว่าก็น่าจะอยู่แถวแถวนี้ใช่ไหม่
นี่ นี ดูรถซะก่อน
ตื้อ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 อุ้ย โทษที
ได้รถยัง
โทษทีนะทุกคนเราถอยไปทับ
เอมมี่ไปไหนแล้วอ่ะ เอมมี่ได้รถยังอ่ะ
เอมมี่ เอมมี่ยังวิ่งหาอยู่เลย
เอมมี่ยังวิ่งหาอยู่เลย เดี๋ยวขอไปดูเอมมี่หน่อยสิ
นี่รถ รถ รถ รถ
อ๋อ เอมมี่ยังวิ่งหา candy อยู่เลยอ่ะ
โอ้ มีคนบอกว่าเป็น เอฟ ซี
เอมมี่ได้ candy ยัง พี่หวานเอมมี่ยังตามหา candy ไม่เจอเลยอ่ะ งั้นเอมมี่ตามหาไปก่อนนะ <laughs> เอมมี่วิ่งไปไหน เอมมี่มันอยู่แถวนี้ แถวสถานีตำรวจแค่นั้นแหละ
สองคนนี้เขาเป็น เอฟ ซี เรา คนหนึ่งชื่อเอดา อีกคนหนึ่งชื่อเดต้า ใช่ไหม
โอ้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่คอยสนับสนุนพวกเราตลอดมานะจ๊ะ พี่เอกเรามาแบบ hard หรือแบบ medium กันต่อดีกว่า
ต้องเป็นมีเดียมดิ
เออเอาเป็น medium ก่อนกันแล้วกัน พี่ฝนฝั่งนั้นนะมี candy เต็มไปหมดเลยอะโอเคจอร์จเดี๋ยวเราไปตามหาด้วยกันก็แล้วกันนะ
พี่เอกว่าเขาเพิ่มเลนหรือว่าเพิ่มระยะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยออกไปจนถึงตรงนู้นเลยนะหลังสถานีตำรวจอ่ะ
ใช่ ตอนนี้พี่ฝนมาอยู่หน้าโรงเรียนแล้วอะเก็บได้ห้าเม็ดแล้ว มันอยู่ตรงไหนอะ
กุ้งกิ่งกุ้งกิ่ง
อ๋อนี่ไง <laughs> สนามเด็กเล่น
เออแอบแอบอยู่ไง
เย้ unlock แล้ว เย้วู้ฮู้ มาพวกเราเดี๋ยวไปเปิดดูกันดีกว่าว่ารถไอติมของเราหน้าตาเป็นยังไง
เปิดยังไง
นี่กำลังเปิด เปิดแล้ว ไปไหนแล้ววะ
โอ้ นี่ไง
อ๋อนี่ไง ได้แล้ว นี่รถไอติมเฮ้ยนั่งได้สองคนเหรอ
<laughs>
มันนั่งได้สองคนใช่ไหม
ใช่เอาเพื่อนอยู่ข้างบนนะ
เอาเพื่อน <laughs> เฮ้ยเพื่อนขึ้นมาอยู่ได้ไงอะ
เพื่อนติดเสาอ่ะแสดง
ติดเสาอากาศ
แสดงว่าสามารถเอาขึ้นเสาได้ด้วย
เอมมี่ไปไหนแล้ววะ พี่ฝนอยากได้ไม้กวาดอะ
อะไรอ่ะ อันนี้ป่ะล่ะฮาร์ดอ่ะใช่ป่ะล่ะ
ใช่ใช่อยากได้ไม้กวาดแม่มดอะ
เปิดเลยกี่อันเนี่ยเวทที่โอ้โหยี่ห้าอัน
เอาไม้กวาดแม่มดดีกว่า
พี่ฝนมันยี่ห้าอันเลยอ่ะ
ยี่ห้าอันเลยเหรอ นี่ไงสนามเด็กเล่นนี่ไงเอมมี่เจอเอมมี่แล้ว
เออเอมมี่อยู่แถวสนามเด็กเล่นนะพี่ฝน
ใช่ใช่เจอเอมมี่แล้วแสดงว่าเอมมี่ต้องแบบไปหา <laughs> เอมมี่กำลังตามหา candy อยู่
โอ้ยพี่เอกเลยมาถึงตรงนี้เลยอ่ะ เลยมาถึงตรงสะพาน
พี่ฝนยังอยู่ ยังอยู่ตรงสนามเด็กเล่นอยู่เลย
ตรงนี้มีไหมตรงนี้มีแล้วมีแค่ไปตรงสะพานโอ้มีแอบแอบอยู่นี่
ใช่แอบอยู่ตรงโมเตลอะไรก็มีพี่เอก
แสดงว่าเขาขยายล็อกในการแบบวางของเพิ่มขึ้นไปเนี่ย
ใช่
มามาแล้วทุกคน
ขยายอาณาเขตปุ๊บ นี่
เย้ตรงนู้นก็มี airport
ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
นี่อะไรอ่ะตรงตรงไดทูมา เก็บไปหมด ปับเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย นี่ของใครของพี่ฝนเปล่าพี่เอกเก็บไปแล้วเหรอ
จะเก็บไปได้ไงอ่ะ
เก็บไปแล้วอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยไม่จริงหรอก มันมีให้ต้องหลายที่พี่ฝน
เฮ้ย ตั้งหลายที่เหรอ
ใช่ นี่พี่เอกเก็บมาอีกแล้ว ตอนนี้ได้สิบสามเองเฮ้ยโอ้ยมีตรงนี้ด้วยนะแอบอยู่ในซอกด้วยอะ
สิบสามเท่ากันเลย
อยู่ในซอกในลืบ
หน้าโรงพยาบาลอะไรก็มีนะ
อืม
แถวปาร์คก็มี
นี่ไงนี่ไง เฮ้ยพี่เอกมาหน้าโรงเรียนแล้วหน้าโรงเรียนก็มีพี่ฝนโอ้โหมีเลยไปยันสุสานเลย
ใช่ใช่ เอานี่รถไอติมใครอ่ะ
เลยติมพี่เอกว่ะไม่ใช่ดิพี่เอกเปิดอันนี้ขึ้นมาแล้วไม่น่ามี
นี่ หน้าโรงเรียนข้างโรงเรียนหลังโรงเรียนก็มีทุกคน
ฟ้าบ นี่ได้สิบแปดอันแล้วอ้าวเอมมี่
เจ็ด สิบแปด
โอ้โห
โหยขยายอาณาเขตไปแบบกว้างมาก
ในใน
สิบเก้า
ในสุสานนะพี่เอกเจอในสุสาน
สิบเก้าแล้วอะ
ทางนี้ ทางนี้ไม่มีแหละ เอ้าอยู่นู่นนี่ ร้านออโต้ของพี่เอกที่ทำงานอยู่เขามีนะ
ร้านออโต้เหรอ
ใช่ อ่ะลูกพี่ไปไหนแล้วอ่ะ นี่ ยี่สิบเอ็ด อันแล้ว
เฮ้ยเจอเร็วจังเลยอะ
แล้วก็อยู่หน้าโรงพยาบาล ยี่สิบสอง เอ้ย มีม้าจอดอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ ม้าใครอ่ะ โอ้ ตรงนี้ก็มีพี่ฝน
ตรงไหนหรอ
นี่ ยี่สิบสาม แล้วก็ข้างข้าง
ร้านออโต้หรอเดี๋ยวพี่ฝนขอไปดูหน่อย
ข้างป้ายโอ๊กนี่ ยี่สิบสี่
เออนี่ไงร้านออโต้ ยี่สิบ
เอาแล้วสิ
หาไม่เจอแล้วสิ
อันสุดท้ายเนี่ยหาไม่เจอแล้วอ่ะ
อะไร
อ๋อ อยู่นี่เอง
เจอแล้วเหรอโหพี่ฝนเพิ่งได้ยี่สิบเองอะ
นี่ อยู่ตรงบังได เย้ ทุกคน
ทำไมหาเจอเร็วจังเลย
ครบแล้ว วู
เฮ้ยทำไมหาเจอเร็วจังอะ
้ ฮะ
อยู่ไหนแล้วอะพี่เอกอะ
นี่ไง
อยู่นี่หรอนี่เดี๋ยวขึ้นไปด้วย
เจอยัง
ไม่เจอ <laughs>
เดี๋ยวพี่เอกพาไปตรงนี้ เจอป่ะ
ไม่เจอเลย
ดูตามเปิ้งตามป้ายดิ
ตามป้ายหรอ ไม่มีอ่ะ
นี่นะ โอ้ พี่เอกแบบไปเร็วสุดเลยนะ ใช้เนี่ย
เออเร็วมาก
เฮ้ย เอียง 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 พี่เอกไปเจอตรงนู้นด้วยอ่ะ ตรงป้ายต้นโอ๊กเจอป่ะ
ป้ายต้นโอ๊กเหรอเจอแล้วหาไปแล้ว
ทางเนี้ย
ทางนี้ก็ไปแล้ว
ในเนี้ย
ในนี้หาแล้ว
แล้วตรงเนี้ย
ตรงไหนอะ
เนี่ย ในเนี้ย
หาแล้วไม่มีอะ
ข้างๆมีไหม
ไม่มีอืม
มันชอบอยู่แบบเนี้ย อยู่แอบ
นี่ไงเจอแล้วอีกหนึ่ง
ๆ น่ะ เห็นไหม
เหลืออีกอันเดียว
เหลืออันเดียว
เหลืออันเดียว
ตรงร้านกาแฟเอาไปยัง
ร้านกาแฟเอาไปแล้ว
แล้วไอ้ตรงเนี้ย ตรงโมเตลอะ
โมเตลเอาไปแล้วอ๋อนี่ไงเจอแล้วตรงร้านกาแฟ
อ้าวบอกแล้วว่าอยู่ตรงร้านกาแฟเห็นเปล่า
เจอแล้ว เย้ ข้างหลังนี่ไงข้างหลัง
อ่า
เย้เย้เจอแล้วเจอแล้ววู้ฮู้ ได้แล้วพี่เอกพี่ฝน unlock แล้ว
เออ เนี่ยพี่เอกขี่ไม้กวาดแล้วเพื่อนแบบขอเกาะไปด้วยไง
unlock ไม้กวาดเดี๋ยวขอเปิดไม้กวาดก่อน
โอ้ โทมัสก็มา
ไหนไม้กวาดพี่ฝนนะ
อ้าว พี่ฝนก็วางอยู่นั่นไง
อ๋อนี่ไง
ไง เท่ว่ะ มีไม้กวาดเท่ๆเลย
เฮ้ยขี่ไม้กวาดแล้วโหอย่างเท่เลย
โอ้
สุดยอด
พี่ฝนปรับเจ็ดสิบดูดิ หมุนติ้วเลยอ่ะ
ปรับเจ็ดสิบหรอ
โอ้ ดูดิ ดูดิ
ไม้กวาดปรับเจ็ดสิบปรับตรงไหนอ๋อเจอแล้ว
อ
อุ้ยเจ็ดสิบเลยหรือ
มเร็วจัด
ห้าสิบก็พอ เอาแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้สนุกหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกนะครับ
<laughs> แล้วก็เอมมี่ด้วยนะจ๊ะวันนี้พวกเรากับเพื่อนๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะอย่าลืมมาตามหาตามหา candy เหมือนพวกเรานะวันนี้บายจ้า
อันนี้ใครขึ้นหลังไม้กวาดพี่เอกเนี่ย ปลาทองมาเนี่ย ใช่ไหม
<laughs> น่ารักทุกคนเลยอะ
เออ ไป พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
ไปแล้ววู้ฮู้ <laughs>